วันนี้นะ เป็นที่รู้กันนะ คือวันสงกรานต์ นะถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยวันหนึ่ง ที่พูดว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยวันหนึ่งก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันมีสองวันแล้วนะวันปีใหม่ นอกจากวันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งคือหนึ่งมกรา แต่สมัยก่อนเนี่ย วันปีใหม่ของไทยมีวันเดียว นะ คือวันสงกรานต์นี่แหละ จนกระทั่งเมื่อร้อยปีที่แล้วนะหรือเกือบร้อยปีที่แล้ว สมัยรัชกาลที่ห้า ก็ประกาศให้ วันที่หนึ่งเมษา เป็นวันปีใหม่ของไทย นะ อันนี้ส่วนใหญ่ จะไม่รู้นะว่า หนึ่งเมษาเนี่ยเคยเป็นวันปีใหม่ของไทย แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปห้าสิบปี ก็มีการประกาศใหม่ ว่าหนึ่งมกรา เป็นวันปีใหม่ของไทย แล้วเราก็นับถือ นะวัน หนึ่งมกรานี่เป็นวันปีใหม่มาตลอด ตั้งแต่ เมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้ว แต่ว่า ความเชื่อของชาวบ้านนะ นอกจากหนึ่งมกราแล้วนี่ก็ยังมีอีกวันหนึ่งที่เป็นวันปีใหม่ของไทยคือวันสงกรานต์ กำหนดเอาสิบสามเมษายนนั่นจะเห็นได้ว่าวันปีใหม่นี่มันก็เป็นเรื่องสมมุตินะ ดูว่าจะกำหนดเอาวันไหน นะ บางช่วงบางสมัยก็กำหนดเอาหนึ่งเมษา ช่วงนั้นเนี่ยมกรานี่ถือว่าท้ายปีนะ มกรานี่ถือว่าท้ายปี นะเพราะว่าต้นปีเนี่ยคือหนึ่งเมษา แต่ว่าต่อมา เราก็คล้อยตาม สากลหรือฝรั่งนะ ก็กำหนดใหม่นะว่า หนึ่งมกรา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องสมมุตินะ แต่มันก็มีประโยชน์ประโยชน์ที่ว่านี่ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลอง พอเฉลิมฉลองนี่มันก็มีโทษนะ เฉลิมฉลองไม่เป็น กินเหล้าเมาไม้ก็ ชกต่อยทุบตีวิวาทกันหัวร้างข้างแตกหรือ พิการกันไป หรือหนักกว่านั้นคือ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ เพราะเมาไม้เนื่องจากเฉลิมฉลองกันหนัก ประโยชน์ของวันปีใหม่เนี่ยคือเพื่อให้เราได้มากลับมาเริ่มต้นใหม่ นะ อันนี้มีประโยชน์กว่า นะปีหนึ่งที่ผ่านมาเราทำอะไรผิดพลาด หรือมีเหตุร้ายที่ทำให้เศร้าโศกเสียใจ หรือมีความโกรธแค้น ขุ่นเคืองเพราะอะไรก็ตาม อันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะ เพราะว่า ถ้าเรารักษาใจเป็นรักษาใจให้ถูก นะวางใจถูกต้อง ให้ความโศกความเครียดความสูญความ โกรธความเกลียดนี่มัน จะมารบกวนจิตใจไม่ได้ ห้ามไม่ให้มันเกิดนี่ห้ามไม่ได้ แต่ดูแลรักษาไม่ให้มารบกวนจิตใจนี่ทำได้ ถ้าไม่ทำ ก็แสดงว่าพลั้งพลาดนะ พลั้งพลาดไม่เป็นไรก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเอา วันปีใหม่นี่แหละนะ นะเป็นนิมิตหมาย จะเอาวันอื่นเป็น วันสำหรับการเริ่มต้น ก็ได้นะ แต่ว่า ถ้ามาเริ่มต้นกัน วันปีใหม่มันก็ดี เริ่มต้นพร้อมๆกัน ไอ้ที่ผิดพลาดไปแล้ว ไอ้ความเศร้าโศกเสียใจที่มีมาแล้วก็ ให้มันผ่านเลยไปเรามาเริ่มต้นใหม่ นะเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นสุข นะ เปลี่ยนโศก ให้กลายเป็นปิติ สมกับวันสงกรานต์นะสงกรานต์นี่มันแปลว่าเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนราศีมาขึ้นราศีเมษซึ่งเป็นราศีแรกของจักรราศีแบบไทย นะ คนไทยสมัยก่อนเราเชื่อเรื่องจักรราศี ราศีเมษนี่ก็เป็นราศีแรก สงกรานต์นี่ก็คือการเคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษก็เลยประกาศหรือสมมุติว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็สงกรานต์ปีนี้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเพราะว่า สามปีที่ผ่านมา เรา ไม่สามารถจะ เฉลิมฉลอง หรือมาทำบุญในวันสงกรานต์ได้อย่างสะดวกเหมือนปีนี้ เพราะโควิด มันแพร่ระบาด คนล้มตายก็มาก การที่เรายังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้มาทำบุญในวันสงกรานต์นี่ก็ถือว่ามีโชค ก็ต้องขอบคุณนะว่าเรายังโชคดี นะแม้จะยังมีอุปสรรคมี ปัญหาที่ต้องขบ มีปัญหาที่ต้องแก้ อาจจะมีความเจ็บความป่วยบ้าง ก็ยังดีที่ยังมีชีวิต มาทำบุญในวันสงกรานต์ ก็ถือว่าตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิด เราก็ สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ให้ดีต้องทำให้มันดีกว่าเดิม นะ ไม่ใช่ดีเหมือนเดิมนะแต่ต้องดีกว่าเดิมเพราะเรามีประสบการณ์มีสติปัญญา อย่าให้ มันเพิ่มแต่อายุ แต่ประสบการณ์ สติปัญญาก็เพิ่มขึ้นด้วย สงกรานต์หรือวันปีใหม่มันจึงจะมีความหมาย อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ วันเฉลิมฉลอง กินเหล้าเมายา แล้วก็เจ็บป่วย หรือล้มตายกันไป หรือถึงไม่เจ็บป่วยล้มตายแต่ว่ามันก็ผ่านไป อย่างไร้ประโยชน์ แถมสะสม โรคภัยไข้เจ็บโรคตับแข็ง นะ สารพัดโรค วันสงกรานต์เนี่ยนะมันจะมีตำนานเรื่องเล่า นะซึ่งสืบทอดกันมาช้านาน เดี๋ยวนี้ก็อาจจะลืมไปแล้วนะ เป็นเรื่องของท้าวกบิลพรหม กับ คนชายหนุ่มที่ชื่อว่าธรรมบาล เอาย่อๆนะท้าวกบิลพรหมก็เป็นเทวดา นะ วันหนึ่งก็อยากจะลองภูมิ ธรรมบาลเพราะเห็นว่าธรรมบาลเนี่ยเป็นคนฉลาด อยากจะลองภูมิว่ามีสติปัญญาแค่ไหน ก็เลยมาถามปัญหาสามข้อ ถ้าธรรมบาลตอบได้ กบิลพรหมก็จะ มอบคอให้มอบศีรษะให้ คือตัดคอตัวเอง แต่ถ้าธรรมบาลตอบไม่ได้ธรรมบาลต้อง ตัดคอตัวเอง นะเป็นการ เสี่ยง นะเป็นการเป็น เรียกว่าเป็นปริศนาที่มีเดิมพันสูงมาก ตอบไม่ได้คือตาย และธรรมบาลก็ เจอสามคำถามนี้ คำถามที่ว่าคืออะไร ตอนเช้าสีอยู่ที่ไหน ตอนเที่ยงสีอยู่ที่ไหน สีนี่คือสิรินะไม่ใช่สีแดงสีเขียว ตอนค่ำสีอยู่ที่ไหน ธรรมบาล คิดแล้วคิดตอบไม่ได้ จนกระทั่งถึงเส้นตาย คิดว่าตายแน่ แต่ว่าบังเอิญนะขณะที่เดินเข้าไปในป่าเพื่อหาความสงบ เพื่อจะได้มีสติพิจารณาหาคำตอบ ก็ได้ยินนก ตัวแม่คุยกับลูก นกนี่เป็นนกแรงนะมันบอกมันจะได้กิน จะได้กิน หัวของ ธรรมบาลแล้วว่าธรรมบาลตอบไม่ได้ ลูกก็ถามว่าตอบอะไรไม่ได้ ตัวแม่ก็บอกว่าตอบไม่ได้ คำถามสามข้อเนี่ย แล้วลูกก็เลยถามว่าคำตอบคืออะไร นกบอกว่านกตัวแม่บอกว่ามันมันไม่ยากเลย ตอนเช้าสีอยู่ที่ศีรษะ อยู่ที่หัวอยู่ที่หน้า เพราะฉะนั้นเราจึงล้างหน้าตอนเช้า ตอนเที่ยงสีอยู่ที่หน้าอกเพราะฉะนั้นเราจึงเอาแป้งมาประพรมที่หน้าอก ตอนค่ำสีอยู่ที่เท้าเพราะฉะนั้นเราจึงล้างเท้า ธรรมบาลได้ยินเพราะธรรมดาธรรมบาลรู้ภาษานก ก็เลยไป ตอบ นะบอกคำเฉลยนี้ให้กับ กบิลพรหม กบิลพรหมก็พบว่า มันเป็นคำเฉลยที่ถูก กบิลพรหมนี้ก็ซื่อสัตย์นะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะบอกเอ้ยไม่ใช่ คำตอบที่ถูกไม่ใช่อย่างนั้นแต่กบิลพรหมนี่ซื่อสัตย์บอกว่าถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นกบิลพรหมก็เลย ตัดคอตัวเอง แต่ว่าตัดคอแล้วเนี่ยศีรษะของกบิลพรหมเนี่ย ถ้าตกถึงพื้น มันก็ไฟไหม้โลก ถ้าอยู่กลางอากาศมันก็ฝนแรง ถ้าตกน้ำนะมันก็น้ำแห้ง เพราะนั้นจะต้อง อัญเชิญไว้ นะ กลางอากาศ ก็เลยมีลูกสาวเจ็ดคนเนี่ยมาอัญเชิญทุกปีทุกปี นะจันทร์ถึงอาทิตย์นะ ผลัดเวียนกันปีแล้วปีเล่า อันนี้คือตำนานเรื่องเล่า นะเรื่อง วันสงกรานต์ ซึ่งก็มีประโยชน์นะสีเนี่ยอยู่ที่ไหนตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนค่ำ แต่ว่า คำถามนี้ยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะในแง่ของพุทธศาสนา นะ คำถามที่สำคัญพุทธศาสนาคือว่า เวลานี้สีอยู่ที่ไหน นะ เวลานี้สีอยู่ที่ไหน อันนี้สำคัญกว่า เพราะอะไรเพราะสีของเวลานี้อยู่ที่ใจ นะตอนเช้าอาจจะอยู่ที่หน้า ตอนเที่ยงอยู่ที่หน้าอก ตอนค่ำอยู่ที่เท้า แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ใจ นั้นสีที่ใจก็ต้องรักษาใจเอาไว้ ดูแลใจให้ดี อย่าให้ความเครียดความสูญความโกรธความโลภมาครอบงำ เพราะมันจะทำให้ ใจหม่นหมอง หน้าหม่นหมองก็ล้างด้วยน้ำ แต่ถ้าใจหม่นหมองจะล้างด้วยอะไร ก็ล้างด้วยธรรมะคือสติ จริงถ้ามีสติแล้วเนี่ยนะ ใจมันจะมีสีอยู่ตลอดเวลา คือมีสิริมงคลตลอดเวลา อย่างที่ หลวงพ่อท่านชัยได้พูดกับเราเมื่อสักครู่เนี่ยนะว่าให้มาสังเกตดูใจของเจ้าของ ถ้าเรารู้ว่าสีอยู่ที่ใจก็ต้องกลับมาดูสังเกตเฝ้าระวังใจอย่าให้ความโกรธความโลภความเกลียด กิเลสมาครอบงำเพราะมันทำให้ใจหม่นหมอง คำถามนี้สำคัญกว่านะเวลานี้สีที่ไหนและคำตอบก็สำคัญมาก สมัยนี้ คนอาจจะไม่ล้างเท้ากันแล้วสมัยนี้คนอาจจะไม่ปะพรม หน้าอกกันแล้ว แต่ว่า ไม่ว่ายุคใดสมัยใดมันก็ต้องดูแลใจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้บอกตัวเองนะสงกรานต์ปีใหม่เนี่ย สีอยู่ที่ใจ เวลานี้สีอยู่ที่ใจรักษาใจให้ดี นะ ตอนเช้าจะล้างหน้า ตอนเที่ยงจะปะพรมหน้าอกตอนค่ำจะล้างเท้า ยังไงก็ได้แต่ก็อย่าลืมรักษาใจให้สดใสเบิกบาน เพราะเวลานี้เนี่ยไม่ใช่เวลาไหนสีที่ใจ ปัจจุบันขณะนั่นเองนะ แล้วขอให้มีสิริมงคลนะที่ใจของเจ้าของนะให้เย็นเป็นสุข นะปลอดภัยไกลทุกข์ นะ ให้มีความสุข เป็นนิจนะมีชีวิต ที่แจ่มใสเบิกบาน นะก้าวข้ามผ่านทุกข์ ให้ได้พบความสุขเกษมสารมีพระนิพพานเป็นที่หมายด้วยกันทุกคนเทอญ อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวบนดินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ